สวัสดีค่ะ Think FX นะคะกับโซนะคะ คู่อีกคู่หนึ่งนะคะในวันนี้วันนี้มีหลายคู่มากค่ะ เมื่อกี้โซปิดออเดอร์ อี ยู ไปแล้วนะคะ อย่างรวดเร็ว แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะก็คือ จี บี พี ค่ะ สาเหตุที่ จี บี พี นะคะลงอย่างรุนแรงในวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ จี ยู นะคะเอ่อ rally มาก ๆ เลยค่ะ จากจุดนี้นะคะเอ่อมาถึงลงมาถึงตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีนะคะบอริสจอนสันนะคะ กล่าวว่าเอ่อ อี ยู เนี่ยยังไงก็ต้องออกจากเอออังกฤษยังไงก็ต้องออกจาก อี ยู นะคะ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ไม่สามารถที่จะเลื่อนได้ ก็เลยทำให้ความตึงเครียดของ Brexit เนี่ยกลับมา on the table อีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อความตึงเครียดจาก Brexit เนี่ยแน่นอนเลยว่า จี บี พี จะต้องลงนะคะ ซึ่งยังไงแล้วเนี่ยความไม่แน่นอนเนี่ยจะกดดัน จี บี พี เนี่ยทุกครั้งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เลยเข้าเทรดเอ่อโซเข้าเทรด จี บี พี นะคะโซเข้าเทรด จี บี พี อี ยู นะคะ เพราะว่า อี ยู เนี่ยมีมีการสนับสนุนจากจากมาตรการล่าสุดที่จะที่จะช่วย อี ยู นะคะ กับ จี บี พี เนี่ยอ่อนค่าลงก็คือโซเข้าเทรดตรงนี้นะคะ เป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ประมาณประมาณ high ที่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้อีกประมาณ สิบหก pip นะคะ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วประมาณ แปด pip โอ้โห มาดูกันนะคะว่าจะทำกำไรได้หรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ